สวัสดีครับมาพบผมช่างบอมเบย์รับสัก Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ยาชานะครับ ว่าจะมีขั้นตอนอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะ เราก็ฉีดแอลกอฮอล์ไปที่ผิวก่อน บริเวณที่เราจะสักนะครับ ก็ ล้างด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ พอล้างเสร็จเราก็เช็ดให้แห้งนะครับ ล้างก็เพื่อ ชำระสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับ เชื้อโรคพวกแบบว่า มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ล้างแอลกอฮอล์เสร็จแล้วก็เช็ดให้แห้ง เช็ดให้แห้งแล้วก็ ทาครีมยาชานะครับ
Okay.
วิธีการทาก็ ให้เนื้อครีมมันหนาๆหน่อยนะ ไม่ใช่แบบว่าทาบางเกิน อันนี้ก็เป็นงานทายาชานะครับ สีก็สดปกตินะครับ ถ้าเป็น หลังผู้ชายนะครับ เวลาเราทาครีมเสร็จ เราก็จะแหลบพันรอบตัวไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็แปะแค่หลังแล้วก็สกอตเทปแปะรอบๆ
Okay.
ไม่ให้อากาศเข้า ทาครีมเราก็ทาออกไปเผื่อๆหน่อยนะครับ ไปสักนิ้วหนึ่งเพราะเวลาเผื่อลูกค้าขยับเนื้อครีมมันจะได้ปกคลุมทั่วนะครับ ทายาชาก็เพื่อลดความเจ็บปวดนะครับ ลดความแสบนะครับ ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีมันก็ไม่ได้ผล อย่างนี้ก็ทาอยู่ที่ประมาณ2ชั่วโมงได้นะครับ2ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วแต่ผิวคนนะครับ ทาก็ทาเผื่อๆไปเลย แล้วก็ทาหนาหน่อยนะครับ อย่าไปกลัวเปลืองนะครับ กลัวเจ็บดีกว่า เพราะถ้าเราทาบางเกินเนี่ยมันจะชาแค่แป๊บเดียว มันชาไม่นาน ยาชาก็จะหมดฤทธิ์ ทาก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็แลบอย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือถ้าเป็นผู้ชายนะครับ ผมก็จะพันแลบรอบไปเลยนะ แล้วก็สกอตเทปแปะไม่ให้อากาศเข้านะครับ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็เราจะแลบแค่บริเวณที่ทานะครับ สูตรนี้นะครับ วิธีทาแบบนี้นะครับ ถ้าไม่ชาให้เตะหน้าตากล้องเลยครับ จากนั้นก็ใช้สกอตเทปแปะรอบๆกรอบๆอย่าให้อากาศเข้าครับ แล้วก็พยายามบอกให้ลูกค้าอยู่นิ่งๆนะครับ ไม่งั้นยาชามันจะขยื่น แล้วเนื้อครีมมันจะแบบว่าบางๆลงครับ แล้วก็แปะสกอตเทปให้รอบนะครับ
Nope.
เพื่อไม่ให้อากาศเข้านะ เวลาทายาชาไปเนี่ย ถ้า ถ้าเราสักเราก็ไล่ไปเรื่อยนะครับ ไม่แบบว่ากระโดดไปทีละจุดทีละจุดนะก็เหมือนสักขั้นตอนการสักปกตินั่นแหละ เพราะไม่งั้นเนื้อมันจะระบมเนื้อที่เราแทงผ่านไปแล้วอย่างเงี้ยสมมุติเราแทงนี้แล้วก็เราก็กระโดดไปตรงนี้แล้วเรากลับมาใกล้ๆอีกทีมันก็จะระบมนะครับระบมแล้วมันก็เจ็บกว่าเดิมด้วยเจ็บกว่าไม่ได้ทายาชานะครับ แปะก็แปะให้รอบนะให้แน่น ห้ามให้อากาศเข้านะครับยาชาจะได้มีคุณภาพมากที่สุดนะครับโอเคนี่แหละก็ประมาณนี้นะครับวิธีการแลบพอเราแลบเสร็จก็รออีก1ชั่วโมงให้ยาชาออกฤทธิ์โอเคตอนนี้ก็ครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับเราก็แกะออก แกะก็ค่อยๆแกะนะครับสกอตเทป ไม่งั้นลูกค้าเจ็บได้นะครับ หลังจากแกะแลบออกแล้วก็เช็ดนะครับทำความสะอาดให้ครีมออกให้หมดนะครับให้ครีมออกให้เกลี้ยงเลยนะครับ ผิวมันก็จะออกสีชมพูชมพูหน่อยนะครับ จริงๆใช้น้ำเปล่าล้างก็ได้นะครับแล้วแต่วิธีล้างของแต่ละคนนะครับ ผลลัพธ์คือให้ผิวมันสะอาดที่สุดนะครับ อย่าให้มีเนื้อครีมเกาะไม่งั้นเราจะสักติดยากครับใช้เล็บขูดๆออกนะครับเพราะยาชามันฝังไปกับผิวแล้วตอนนี้เช็ดเราก็ใช้แรงเช็ดหน่อยครับให้ยาชาเนื้อครีมมันออกให้หมดนะครับก่อนที่เราจะละเลงสีลงไปเราก็ใช้แอลกอฮอล์เช็ดเพื่อความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะครับ อันนี้ก็เป็นงานครึ่งหลังนะครับ สำหรับใครที่สนใจยาชาผมก็มี จำหน่ายให้นะมีแบ่งขายให้นะครับ ก็สอบถามทาง inbox ได้ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็เพิ่มเติมกันมาได้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็สอบถามทาง inbox ทาง Facebook ได้นะครับโอเควันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ